สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ เรายังคงอยู่ที่สุภาษิตข้างกำแพงโบสถ์วัดสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษกันอยู่นะคะ และสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอ สุภาษิตที่มีชื่อว่า ตาบอดคลำช้างค่ะ ตาบอดคลำช้างหมายถึงคนที่รู้อะไรเพียงด้านเดียว หรือรู้เพียงส่วนใดส่วนหนึ่ง ไม่รู้ความจริงถ่องแท้ แต่ก็เข้าใจว่าสิ่งที่ตนเองรู้นั้นถูกต้องที่สุด ของคนอื่นไม่จริง ไม่ถูกต้องค่ะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจ และทุกๆคอมเมนต์ที่ท่านได้มอบให้กับบัวบุษบง story นะคะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ